เสร็จแล้ว เดี๋ยวลงไปข้างล่าง วันนี้ว่าจะออกกำลังกายหน่อย เริ่มเมื่อยๆตัวแล้ว มันจะเข้าเดือนที่4แล้วไง สัปดาห์หน้า เบบีก็จะ4เดือน ว่าไงน้องแมว อุ้ยใครซื้อน้ำเต้าหู้มา หวานแบบหวานไหม ออกกำลังกายไหม
เดี๋ยวออกจ้า
ออกหน้าบ้านเลยไหม ฮะ
ต้าต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อนเดี๋ยวกางเกงหลุดตูด
ไปเปลี่ยนมาออกหน้าบ้านกันไป